สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Nae THACHAKORn นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีนะครับเพิ่มเมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับ มาวางไว้บนแถบนำทางตรงนี้นะครับผม เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกให้คุณผู้ชมไปในส่วนของการตั้งค่าครับ ตรงนี้ครับการตั้งค่า นะฮะ ติ๊กเข้าไปเลยครับการตั้งค่า ตึบ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมปัดขึ้นครับผม ปัดขึ้น อ่า มาตรงนี้เลยครับนะฮะ การช่วยเหลือ การเข้าถึงนะครับตรงนี้นะครับไปที่เป็นรูปคนนะครับผมอ่าติ๊กเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมตึม โอเคในส่วนนี้ให้ผู้ชมปัดขึ้นนะครับปัดขึ้นที่สุดเลย ด้านล่างสุดครับนะฮะบริการที่ติดตั้งตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปเลยตึบ อ่านะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วให้คุณผู้ชมเห็นไหมครับในส่วนนี้ เมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับมันปิดอยู่ให้ผู้ชม เห็นครับนั้นยังไม่มีนะครับเห็นไหมฮะยังไม่มีตัวช่วยเหลือพิเศษนะครับให้คุณผู้ชมไปทำการ เลือกเลยครับ ติ๊กเลย ปึ๊บ อ่านะครับและให้คุณผู้ชมเปิดเลยครับผมตัวนี้ปิดอยู่เปิดเลยครับ เปิดเลย ปึ้มนะครับเปิดเสร็จปุ๊บด้านล่างฮะ ตกลงนะครับพลิกเลยตึม เห็นไหมครับมันเพิ่มมาแล้วนะครับผม นะครับเมนูการช่วยเหลือพิเศษนั่นเองนะครับผมถ้าคุณผู้ชมนะครับจะปิดก็ง่ายมากครับก็แค่ ไปปิดตรงนี้นี่เองนะครับผม ปิดเลยปุ๊บแล้วตอบตกลงครับปรับอ่ามันก็จะหายไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ โอเคเราเปิดใช้งานเลย ตึบ อ่าตอนนี้มีปุ่มนี้แล้วครับนะให้คุณผู้ชมนะครับผมอ่ามีหรือยังยังไม่มีต้องตอบตกลงก่อนนะครับ ตึมนะครับผมโอเคมาแล้วนะครับปุ่มช่วยเหลือ เห็นไหมครับ อ่าทีนี้ออกจากหน้าจอนี้นะครับผมตึบ อ่าลองดูที่ว่าปุ่มนี้มันใช้อะไรได้บ้างนะครับคุณผู้ชมกดเข้าไปเลย ปุ่ม อ่านะครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะเลื่อนปุ๊บนี่นะครับ อ่าดูอันแรกก่อน โอเคในส่วนนี้มันก็คือเอ่อ Google Assistant นะครับผมลองกดเปิดใช้งานดู ป๊าบ สวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณมีอะไรให้ฉันช่วยดีคะ
เปิด Messenger
กำลังเปิดใช้ Messenger ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส และคุยวิดีโอคอลได้ฟรี
อ่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคเปิดใช้งานใหม่เปิดดูถัดไป นะครับในส่วนนี้นะครับคือ ปุ่มนะครับลดเสียงเพิ่มเสียงนั่นเองครับคุณผู้ชม อ่าถัดไปตรงนี้นะครับคือปุ่ม ลดแสงเพิ่มแสงครับ นี่ โอเคถัดไป ตัวนี้คืออะไร การตั้งค่าอะไรนี่โอเคการตั้งค่าคือกลับมาที่เมนูช่วยเหลือนะครับผมโอเคออกไปก่อน นะครับออกไปก่อนเข้าไปใหม่ปาบ นะครับปุ่มถัดไปนี่คือ ปุ่มเปิดปิด มือถือของเรานั่นเองนะครับผม โอเคออกไปก่อนตืบ แล้วก็เข้าไปใหม่นะครับคุณผู้ชม ถึงไหนแล้ว เอ่อ ต่อไปอันนี้อันสีม่วงนี่ นี่คืออะไรเนี่ย ปึ๊บอ๋อนะครับ คือแอปที่เราใช้ล่าสุดนั่นเองนะครับผมปึ๊บนี่ครับแอปที่เราใช้ล่าสุดนั่นเองโอเคออกไปก่อน เข้าไปใหม่นะครับคุณผู้ชมอันนี้สั่นนะครับ หมดหรือยังต่อไป หน้าจอล็อกอ่าโอเคปาบกดไปมันก็จะล็อกหน้าจอให้เรานะครับ ปึ๊บนี่โอเคเปิดไปใหม่ ปึ๊บ ปัดไปด้านซ้ายนะครับปุ่มนี้ล่ะนะครับนี่ก็คือปุ่มการตั้งค่านะครับ ที่อยู่ด้านบนน่ะเขาเรียกอะไรนะ ไอ การตั้งค่านะครับแถบแจ้งเตือนนะครับผมอ่ามันจะมีการเปิดการใช้ นะครับแอปต่างๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมรถอะไรวิ่งมา <laughs> โอเคนะครับปัดขึ้นไป นะเปิดไมค์คุณผู้ชมนะครับผมปึ๊บ นะครับก็นี่คือแถบแจ้งเตือนนั่นเองปึ๊บนะครับคือการแจ้งเตือนเวลามี Facebook หรือว่า ไลน์ เตือนส่งอะไรมาก็จะมีการเตือนให้เรานั่นเองโอเคปัดขึ้นนะฮะเปิดดูไหม เหลือกี่ปุ่มเนี่ย ปึ๊บ นะครับ โอเค ต่อไปอันนี้แจ้งเตือนแล้วเนาะต่อไปก็นี่คือการถ่ายรูปหน้าจอนั่นเองนะครับคุณผู้ชมกดดูปึ๊บ นี่ครับก็คือการถ่าย ถ่ายรูปหน้าจอนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเอาไม้เอาไม้เอาไม้เผื่อมองไม่ชัด นะถ่ายรูป ปาบครับนี่เห็นไหมครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะวิธีเพิ่ม นะครับเจ้า เขาเรียกเมนูช่วยเหลือพิเศษนะมาวางไว้บนแถบนำทางด้านล่างนั่นเองนะครับคุณผู้ชม กรณีที่คุณผู้ชมนะครับต้องการที่จะยกเลิกการใช้แถบนี้ก็ง่ายๆครับแตะไปที่ตัวนี้เลยนะครับนะฮะตัวเมนูช่วยเหลือพิเศษได้เลย แตะเลยครับ ปึ้งอ่าแล้วปัดทางด้านขวาเห็นแถบนี้ไหมครับ เข้าไปเลยตัวสีม่วงนี่ ปั๊บ อ่าแล้วก็ปัดขึ้นครับปึ๊บด้านล่างสุดครับเข้าไปเลย ตึม อ่าจะอยู่ตรงอันที่สองนะครับในส่วนนี้ตอนนี้เราเปิดใช้อยู่เมนูการช่วยเหลือพิเศษอ่าแตะไปเลย ตึม อ่าแล้วให้ผู้ชมทำการปิดครับ ตึมอ่าเราตกลงครับ ตึมอ่านะครับ ตัวตะกตุนหายไปแล้วนะครับผม โอเค หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับผม หากมีข้อสงสัยอะไรตรงไหน ก็สามารถส่งข้อสงสัยมาทางคอมเมนต์ทางด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Nae THACHAkorn ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้คุณผู้ชมโชคดีและมีความสุข ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ